This morning, an ROV, or remote operated vehicle, from the vessel Horizon Arctic
หน่วยงานสหรัฐกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่าบุคคล
discovered the tail cone.
5 รายบนเรือดำน้ำไททันที่ขาดการติดต่อระหว่างเดินทางชมซากไททานิกเสียชีวิตทั้งหมดในเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดจากการระเบิดจากภายในตามรายงานของรอยเตอร์
AM on Sunday, the Titan submersible
บริษัท Ocean Gate Expedition ผู้ให้บริการการเดินทางโดยเรือดำ
OceanGate Expeditions
น้ำเพื่อสำรวจ
embarked on Sunday to carry
ซากไททานิก
the
passengers on
เปิดเผยในแถลงการณ์ว่า
96-hour countdown, which is the window of oxygen supply the vessel has.
คนเหล่านี้คือนักสำรวจ ที่แท้จริง ผู้ซึ่งมีจิตวิญญาณร่วม
Century-old wreckage off the coast of Canada.
กันในการผจญภัย และมีแรงผลัก
The expedition cost $250,000 per person.
ดันที่ล้ำลึกต่อการสำรวจและปกป้องมหาสมุทร เราขอส่งความรู้สึกจากใจไปยังพวกเขาทั้ง 5 คน และสมาชิกครอบครัวทุกคนของพวกเขาในช่วงเวลาอันเศร้าสลดนี้ ข่าวดังกล่าวนำมาสู่บทสรุปอันมืดมนต่อปฏิบัติการค้นหาเรือดำน้ำไททันที่พาคณะชมซากเรือไททานิกที่ใต้มหาสมุทรแอตแลนติก หลังจากที่เรือขาดการติดต่อไปเมื่อวันอาทิตย์ และผ่านพ้นเส้นตายที่มีการประเมินแล้วว่าปริมาณออกซิเจนภายในลำเรือน่าจะหมดลงไปแล้ว ก่อนหน้านี้ในวันพฤหัสบดีรอยเตอร์ระบุโดยอ้างสื่อ CNN ว่าในรายงานของ US Coast Guard มีข้อมูลที่ระบุว่า
Time and oxygen are running out in the race to find a missing submarine with 5 people on board.
พบเศษซาก ที่ก้นมหาสมุทรใกล้กับบริเวณที่เรือไททานิกจมอยู่
The U.S. Coast Guard on Wednesday said efforts by air and sea to locate the 21-foot submersible
รายงานกล่าวว่าข้อมูลเรื่อง เศษซากชิ้นส่วนนั้น ได้มาจากหุ่นยนต์จากเรือแคนาดาที่ดำดิ่งลงไปเก็บ
called the Titan have yet to bear fruit.
ข้อมูลใกล้ซากเรือไททานิก ที่จมลงเมื่อกว่า 100 ปีก่อน บริเวณความลึก 4 กิโลเมตรจากผิวน้ำ ในรายงานของ AP ทีมกู้ชีพได้ส่งเรือเครื่องบินและอุปกรณ์อื่นๆไปยังจุดที่เชื่อว่าเป็นบริเวณที่เรือนั้นหายไปและใน วันพฤหัสบดีหน่วย
1 hour and 45 minutes after setting off,
งาน US Coast Guard ได้เปิดเผยด้วยว่า
communications between the sub and the surface vessel are lost.
หุ่นยนต์ สำรวจใต้ ทะเลที่เรือ ค้นหาของแคนาดา เดินทางถึง
But it fails to appear.
พื้นก้นทะเลแล้ว ขณะที่สถาบันวิจัยแห่งหนึ่งของฝรั่งเศสได้เปิดเผยด้วยว่าหุ่นยนต์ดำน้ำลึกตัวหนึ่งที่ติดกล้องไฟและแขนได้เข้าร่วมปฏิบัติการค้นหานี้ด้วย หน่วยงานรัฐที่
Rescue teams were racing towards
เกี่ยวข้องเคยหวังว่า เสียงใต้น้ำ
sent since the sub set off,
ของเครื่องบินที่แคนาดา ตรวจพบเมื่อ
and the race by search teams to find it.
วันพุธ จะช่วยตีวงการค้นหาให้ แคบลงมาจากเดิมที่กินพื้นที่หลายพันไมล์
Searching in the area where the noise
So on Tuesday, noises reported to be banging sounds
อย่างไรก็ตามความหวังที่จะพบ คณะค้นหาที่หายไปกว่า 4 วัน
are detected over several hours by a Canadian aircraft,
ว่ายังมี ชีวิตอยู่นั้นริบหรี่ลงทุกขณะในวันพฤหัสบดี
which is equipped with gear to trace submarines.
จนกระทั่งทราบข่าวการเสียชีวิตของบุคคลทั้ง 5 รายในเรือไททันเมื่อช่วงบ่ายวันพฤหัสบดี เมื่อต้นสัปดาห์ AP รายงานว่าชื่อของผู้โดยสารบางรายได้รับการยืนยันจากองค์กรที่เกี่ยวข้องแล้ว หนึ่งในนั้นคือฮามิ
Their mindset
ช ฮาร์ดิง
I'm sure they're thinking about the mission.
นักธุรกิจ
I mean, I hate to say it, but I wasn't thinking about my family much.
ชาวอังกฤษ ประธานบริษัท Action Aviation
I was thinking about the mission when we launched.
เขาเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน ที่อาศัยอยู่ที่นครดู
It's so exciting.
ไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
It's such an amazing experience.
ฮาร์ดิงเป็นเจ้าของสถิติโลก 3 รายการ ซึ่งรวมถึงการเดินทางสู่จุดต่ำที่สุดของบริเวณร่องลึกมหาสมุทรที่เรียกว่า Mariana Trench เมื่อเดือนมีนาคม 2 ปีที่แล้ว นอกจากนั้นผู้โดยสารยังประกอบด้วยชาซาดาและสุเลมานดาวูดครอบครัวนักลงทุนชาวปากีสถาน ซึ่งลงทุนในหลายธุรกิจ ตั้งแต่การเกษตรไปจนถึงภาคการดูแลสุขภาพ และยังมีนักสำรวจชาวฝรั่งเศส และผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรือไททานิกพอล
Piloted by Paul-Henri Nargeolet,
อองรีนาจิโอเล่อยู่ในเรือนี้ด้วยเช่นกัน
explorer,
ตามข้อมูลของ
director
AP ที่อ้างอิงคำพูดของเดวิดกาโล
underwater research at
เพื่อนของเขาที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อ CNN
French Navy and served
ที่ผ่านมาอุปสรรคมากมายของปฏิบัติการค้นหานี้เป็นสิ่งที่ทีมงานพยายามฟันฝ่าไปให้ได้ ตั้งแต่การชี้จุดของลำเรือไปจนถึงความพยายามไปให้ถึงลำเรือให้ได้พร้อมกับอุปกรณ์กู้ชีพ การนำตัวเรือขึ้นมาสู่ผิวน้ำถ้าหากสภาพเรือยังคงปกติดีอยู่ และทั้งหมดนั้นจะต้องเกิดขึ้นก่อนออกซิเจนในเรือจะหมดลง ดร.ร็อบ ลาเตอร์ นักฟิสิกส์ธรณีวิทยาทางทะเลจาก British Antarctic Survey ย้ำว่าความยากลำบากในการค้นหาสิ่งที่มีขนาดเท่าๆกับเรือดำน้ำไททันซึ่งยาว 6.5 เมตรและสูงเกือบ 3 เมตรนั้น อยู่ที่ความเป็นจริงว่าปฏิบัติการนี้เดินหน้าภายใต้สภาพบรรยากาศที่มืดสนิท จนทำให้คณะค้นหาพลาดสิ่งที่มองอยู่ไปได้ แม้จะอยู่ใกล้เพียงไม่กี่ฟุตก็ตาม ซึ่งทำให้งานนี้เป็นการงมเข็มในมหาสมุทรถ้าคุณไม่มีตำแหน่งที่ตั้งที่แม่นยำเที่ยงตรงจริงๆด้านพลเรือโทโรเบิร์ตเมเรต
8 a.m. on Sunday, the Titan submersible begins its descent, triggering the 96-hour countdown, which is the window of oxygen supply the vessel has from the time it's sealed.
ซึ่งเกษียณ ราชการไปแล้วและ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการของ Institute for Security Policy and Law แห่งมหาวิทยาลัย ซีราคิวส์ให้ ความเห็นว่า การอันตรธานไป
It's 6 a.m.
ของเรือดำน้ำไททัน
Eastern Time on Thursday, the 22nd of June,
เน้นย้ำให้เห็นถึงอันตรายจากการดำเนิน
is the rough deadline for when the vessel's air will run out, according to its specifications.
ปฏิบัติ การต่างๆในพื้นที่น้ำลึก และจากการสำรวจทะเลและ
But experts say the air supply depends on a range of factors,
อวกาศเพื่อจุดประสงค์ด้านสันทนาการ พลเรือโทเมเรตระบุ ว่า
including whether the sub still has power.
ผมคิดว่า บางคนเชื่อว่าเพราะเทคโนโลยี
The Titanic sub runs out of oxygen
สมัยใหม่นั้นดี มากเหลือเกิน จนเราจะทำอะไรแบบนี้
6 a.m.
ได้และจะไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่ๆ
Eastern Time on Thursday.
แต่นั่นไม่ใช่ความจริงเสมอไปค่ะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ VOA วอชิงตัน